กราบสบายดีจ้ะพี่น้อง กราบสบายดีท่านผู้ชมเมิดสุผู้สุคนเด้อ มื้อนี้ก็มาพบกับดาวเรืองคือเก่าพี่น้องเอ้ย ท่านผู้ชมสิแปลกแล้วเนาะว่าดาวเรืองอยู่ไส ดาวเรืองกำลังย่างเมือเฮือนพี่น้องเอ้ย บ่าวไก่เพิ่นเอารถไปล้างพี่น้องเอ้ย ดาวเรืองขี้คร้านย่างไปเอามันไกลก็เลยย่างมาเฮือน สีมาเตรียมเครื่องเตรียมของ สีกลับบ้านนาโมงพี่น้อง กลับเอาสิ้นไหมเสื้อไหมไปแปลงใหม่หยิบใหม่พี่น้องเอ้ย ก็หลายอยู่พี่น้อง ประมาณ 10 ปลายโตพู้นแหละ ดาวเรืองน่ะย่างมากับแบ่งสามี แต่ว่าแบ่งสามีเพิ่นนั้นถ่าอยู่เฮือนป้าเพิ่นพี่น้องเอ้ย ดาวเรืองก็เลยย่างมาคนเดียว สุเพิ่นน่ะสุเพิ่นเมื่อย ดาวเรืองก็เลยย่างมาผู้เดียวซะว่ะ ควันเลยพี่น้อง ฮอดแล้วจ้า โคตรว่าฮ้อนแดดเลยพี่น้อง โอ้ย ฮ้อนแท้ฮ้อนว่าพี่น้อง อากาศร้อนจริงๆ เครื่องตากพี่น้องเอ้ย อากาศมื้อนี้พี่น้อง โอ้ย ฮ้อนแท้ฮ้อนว่าพี่น้องเอ้ย เกียมเครื่องแล้วแหละพี่น้องเอ้ย ถุงหนึ่งพี่น้อง เครื่องก็มีเครื่องน้องแบงค์สามี แล้วก็เครื่องแม่ แล้วก็เครื่องพ่อพี่น้องเอ้ย ก็สิได้ย่างลงตลาดอีกเทื่อหนึ่งพี่น้องบาดนี้ อันนี้จอกเอาลงไว้ให้บ่าวไก่เพิ่นกินน้ำพี่น้อง เด็กน้อยอาบน้ำอยู่พี่น้องเอ้ย ให้บ่าวไก่เพิ่นเผาห่านให้อยู่ตลาดพี่น้อง อาบไวๆ อาบไวๆ น่า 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 ผิดกันอีกแล้ว ผิดกันอีกแล้วพี่น้องเอ้ย เครื่องเฮาพี่น้อง อันนี้ เครื่องเกียมสิเมือบ้านพี่น้อง สิมาหยิบเครื่องนำพี่น้องเอ้ย ลงฮ้านนี่ก็เก็บเครื่องพี่น้อง เก็บเครื่องอย่างเร่งด่วนพี่น้องเอ้ย ไป ไปลูกไป ใหญ่แล้วก็ยังขี่รถเด็กน้อยอยู่ เบิ่งเฒ่าคือควายแหละ โอ้ย เฒ่าคือควายแหละยังขี่รถคือเด็กน้อย กำลังสิไปลงไปหาบ่าวไก่พี่น้องเอ้ย ให้บ่าวไก่เพิ่นเผาห่านผู้เดียวเพิ่น ไปลูกไป ไปมีไป มืดว่ะ เป็นยัง
หิวข้าวไปหาซื้อข้าวกิน
สิกินยังล่ะ
กินหยังก็ได้
น่ะจะอยากยังซะ โอ๊ย ฮะจะกินยัง หืม บ่เฮ้ย
หิวข้าวใส่จนสิขาด
กินยังเลยใช่ หืม เธอเปล่า หืม
บ่ เออกินอยู่บ้านนี่แหละ
กินยังซะ
เขา
จะสิไปซื้อเอาที่เจ้าสินะ ข่อยบ่ฮู้แนวเจ้าสิอยาก
เนี่ย 3,000 ก็พอ
อ้าวแม่บอกอ้วนมาเดี๋ยวมันอยากเนาะ เมื่อนำทางเธอมันอยากมาลูกมากินลูกชิ้นลูกอีหล่ะจะสิเมื่อนะแม่บ่ลูกฮะ
มาลูกมีนะ เอาไว้ด้วย
ให้เมื่อหาแล้วจะสิเมื่อบ่ลูก กินทอดข้าวเปียกหญ้าแล้วสามี
มากินอยู่ผู้พ่อก็สิมากินอยู่ผู้กันข้าวเปียกนะ
กินพร้อมกันเลยว่ะติ มาลูกมา
อืมให้ตุกไก่นะ
กินลูกชิ้นมา อ่านเข้าห้องเอาเครื่องก็บ่ได้ซ้ำ <laughs> ไปเจโรดอยู่พุ่นเขาก็เลยเอาซ้ำตัวนะมา
ของโปรดพ่อ จักพันนี่
กินได้ไหมลูก10,000
สบายดีป่าลง
กินลูกกิน
ของพ่อเลยนี่
สบายดีไหมกินแล้วลูกกินแล้วพอป่ะ กินเยอะ
จำเจ้าได้อยู่นะ
ได้
เอากินกิน
กินเลย
กินแล้วก็สิกลับบ้านเลยพี่น้องเอ้ย
ตักใส่ถุงยางหน่อย
อันนี้อ่ะลูกนี่ลูกศิลนี่
พอเอา
ปู้ยพี่น้องมาลงพุงผัวอยู่
อ่ะจะขึ้นสองอัน
แนวกินอยู่ตลาดพี่น้องเอ้ยสิประมาณ
อันนี้แก้วข่อย
โอ้ยนึกว่าแจ้วนั่น
นี้แหละพี่น้อง
เอ้าผมยัง
เฮ้ย
อ่ะแกะลูกแกะแกะ แกะเร็วๆแกะเร็วๆเบาไก่เฮาหิวข้าวจนสิเป็นวินพี่น้องเอ้ย เมียกลับมาเฮือน
คลิปก็จะแม่นลงเนี่ยอันนี้ก็ลงเลย
ปัดมาเป็นหิวข้าวจนสิเป็นวินพี่น้อง
โอ้ยของแต่เช้า
พ่อภาพยนตร์ดู
ไอ้อ้วนมากินข้าว
ภาพยนตร์ดู
ครับเดี๋ยวขอกินข้าวมากินข้าวไหม
ครับคำจะพัก
ให้พอกินข้าวก็ลูก
มาปลาไก่นะ กินข้าวเลย กินข้าวไหม
กินข้าวนำกันเด้อพี่น้อง มีทอดขาไก่ทอดตูดพี่น้องแล้วก็ลูกซีนพี่น้อง มาลูกมากินข้าวมา
พ่อยับไปนี่
ป้าวุ่นวายขนาดพี่น้องเอ้ยจักอีหยังพี่น้องใจสิขาดเลยแล้วเรื่องกัน
ไปกินบอลซะ
เหตุผลที่เฮาสิเมื่อบ้านมื้อนี้นะพี่น้องเนาะเฮากะอยากเมื่อยามยาเลยพี่น้องแล้วเฮาก็สิเอาเครื่องมาแปลงแล้วก็เอาคันมาส่งเขาแล้วก็เอาเครื่องมาให้ลุงบอยเลยพี่น้องเอ้ยพอดีได้หลายเวียกสิหาเวียกพี่น้อง กะ
เจ้าบ่มักกินหรอ
พอดีพี่น้องพอดีแล้วอยู่ดอกมื้ออื่นแต่
แซ่บได บ่แซ่บ
บ่ฮู้ว่าสิได้มาบ่มื้ออื่นก็ยังพังเมืองอยู่พี่น้องพังเมืองเบาไก่เพิ่นเนาะ ตามใจสามีพี่น้อง ไปคัดใจเพิ่นบ่ได้ได้พี่น้องเอ้ยบ่มีคนเลี้ยงลูกซอยได้พี่น้อง <laughs> แม่นบ่เฮ้ย แม่นบ่เฮ้ย อยากอีกพี่น้อง เอากินพากิน
หูใจข่อยเนาะเจ้า
เอาแล้ว ขัดใจเพิ่นบ่ได้ได้พี่น้อง
หูใจข่อยว่าซื้อตูดไก่มาให้ข่อยนะว่าข่อยมักกินหยัง
เอามันจะมีหยังอยู่หันไปเลยเห็นตัวโอ้ยอันนี้แหละสามีกูมัก <laughs> อันเอื้อยแล้วบอกว่าอ้าว อันพ่อจะบ่มาซื้อบ่เราบ่ฮู้แนวซื้อเลยเราบื้อเมื่อยน้ำจะกินแล้วเขาว่า <laughs> หมด เอากินกินพากันกินพี่น้องเอ้ย
แซ่บแจ่ว
พี่น้องเอ้ยประสาทลงเลยแล้วเรื่องอ่ะ ได้คลิปเจ้าได้เลย บีบนั่นนี่ลูกเอออ่ะบีบลงมันเออ มันจะมีบีบแจวกับโบเป็นป้าน่ะกินลูกชิ้นอยู่คู่มือคู่มือ
มันเปิดมือเจ้า
ใช่ไหม
ฮะ มีอะไร
เปิดช่องบ่
บ่
เปิดช่องยูทูบไปถ่ายอยู่เฮียนวะ
จะมีอายพี่น้องเลย ขันไอ้อ้วนนี่สิได้อยู่พี่น้อง
เปิดให้เชื่อไหมคะแม่
เออตั้งน้อยลูกถ่ายคลิปอยู่
อ้วนมันใหญ่กว่านี้ก่อน ยันมันดูแลโทรศัพท์บ่ได้
กินข้าวน้ำกันได้อพี่น้องไอ้อ้วนยันเราถิ่มโทรศัพท์เนาะ มันมีอย่างก็สิได้อยู่ หากเราหาบ่จะคิด ยาวๆแล้ว ข้าวน้ำกันได้อพี่น้อง ยังไงไปกินได้ไหมหมูสิเมื่อป้าแหละเอ้าเอ้าเอ้าบอกนี่เอ้า เพิ่นสิบ่ได้เมื่อเนาะสมีเนาะ
งานเสือมาหายบ่อยเนาะ
เราโอนเงินให้แล้ว เราโอนเงินให้แล้ว
ตอนแรกเขาจะโอนหา เราถือหน่อยบ่ต้องชวนเนาะ เอาใส่คนโอนหา
เออเอ้ยผู้เอ้ยโอนให้ซะก่อนน่ะบ่
เพื่อนผู้เก่า
บ่เป็นหยังดอกโอนไปเลย
บ่เป็นหยังดอก
พี่ว่าผู้ใหม่เนาะ
เราเคย
ลุงบอยมาแล้ว
มา
จะคู่
เขาเห็นคลิป
เห็นในคลิปว่าเพิ่นไปอิหยังก็ไปเนื้อบอกเฮ้ยไปพะลานพะลินไปเมืองพี่เนาะ
มีละ
บอกว่า เฮาก็สิไปแวะเอาเครื่องให้อันลุงบอยเลยพี่น้องเอ้ย เอื้อยเพิ่นสั่งเสื้อแขนยาวพี่น้อง
เขาเห็นเริ่มหนาวเลย
มาแน่ละ
อันนั้นปากกา
จะโทรบอกเพิ่นว่าสิเมื่อมื้อนี้หวะ
อืมข่อยบอกเล่าเมื่อกี้นี่
เอาเรื่องกะสิเอาเครื่องมาแปลงเลยพี่น้องเอ้ย
เบิ่งหนึ่งก็ถ่ายคลิป
ได้หยังเนาะ ส่งเสือเกิบบ่ พี่น้องเอ้ยเอาพี่น้องคลิปนี้ก็สิจะขอลาเด้อพี่น้องเด้อพบกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องฮะ
ข่อยเข้าเพื่อนก่อนแล้ว ที่มือเพื่อนก่อน เมื่อคัน
เมื่อ พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องอยู่ดีมีแรงสู้ทุกคนเด้อกับสบายดีจ้า
สบายดีป่าลุง สบายดีป่าลุง